มีตามที่แจ้งไปครับ
ครับ นี่เข้าใหม่นะครับ Kawasaki ZX6R ปี 2018 คุ้นๆนะเพื่อนๆบอกคุ้นๆก็จริงๆแล้วมีเป็นรถที่ร้านนะครับเป็นรถเก่าที่ร้านนะครับลูกค้าก็นำมา turn ซื้อคันใหม่นะครับก็คือ turn ZX6 กลับมาแล้วก็ซื้อ R1 นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพ ZX6 คันนี้ก่อนนะครับคันนี้เข้าใหม่ล่าสุดนะครับก็ของแต่งอย่างที่เคยกดเครื่องคิดเลขให้ดูแล้วขำๆคันนี้ของแต่งค่อนข้างเยอะเยอะจริงๆนะครับทั้งปั๊มบนนะครับปั๊มบนนี่คือใหม่มากอิตาลีเบอร์19นะครับการ์ดแฮนด์กันสะบัด Öhlins แท้นะครับปั๊มล่าง Brembo M4 จาน Brembo นะครับผมแล้วก็คาร์บอนนี่คือ full ทั้งคันนะฮะ full คาร์บอนทั้งคันครอบเฟรม มาหมดเลยครอบสวิงอาร์มบังโคลนหลังแล้วก็ท่อ Akrapovic ตรงรุ่นนะครับปั๊มหลังเป็นปักข้างโลโก้ใหญ่นะครับสายเฮลทั้งระบบนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็น fairing ท้ายเป็น pure คาร์บอนทั้งชิ้นนะครับ ทั้งชิ้นเลยนะฮะนี่ไม่ใช่หุ้มนะครับงาน pure คาร์บอนนะครับพร้อมครอบไฟคาร์บอนไฟท้าย Moto Dynamic ท้ายสั้นพับได้ครอบสวิงอาร์มคาร์บอนบังโซ่คาร์บอนนะครับ หางปลาตั้งโซ่กันล้มล้อหน้ากลางหลัง Evotech ทั้งหมดนะท่อหม้อน้ำ Samco Sport แล้วก็ครอบสเตอร์หน้าก็ยังเป็นคาร์บอนด้วยนะครับ pure คาร์บอนทั้งหมดนะฮะ โคตรเยอะ สภาพรถตามนี้นะครับกันสะบัดนะครับ Öhlins นะครับมือคลัตช์ TWM นะครับรถคันนี้วิ่งประมาณ 18,000 โล 17,435 โลนะครับ สีเดิมแท้ไม่มีล้มนะครับ สวยมาก โอ้ยมีจมูกคาร์บอนด้วยนะมีจมูกตัวนี้เป็นคาร์บอนด้วยนะครับอุดกระจกก็คาร์บอนชิวน่า MRA นะครับ ยางใหม่ สภาพรถโหสุดมากแน่นเลย เสียงนุ่มๆเลยนะครับ นี่เราไปดูรถ R1 ที่เรามาส่งกันวันนี้
ตรงพี่ ตรง ดีไซน์ยางดีไซน์
เจ้าของรถ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ไงนะครับลูกค้านำ ZX6 นะครับปี 2018 นะฮะเอามา turn กับ R1 ปี 21 นะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มกันส่วนต่างนะลูกค้าซื้อสดอยู่บนเกาะพะงันนะครับสภาพรถก็ได้ตามนี้ตรงปกนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ทันคันนี้นะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวมีคันใหม่เข้ามาก็จะรีบอัปเดตให้ทราบนะครับแต่คันนี้เราเอาเข้ามาไว้บนเกาะพะงันก่อนแล้วกันนะครับก็ได้ กันถังคาร์บอนนะท่อ Akrapovic GP ปากโตแท้ตรงรุ่นนะครับไฟเลี้ยวเป็นของ Moto Dynamic แท้ตรงรุ่นนะครับ อุดท้ายแต่งของ Gillette Touring นะครับผม นะฮะสภาพรถโดยรวมนะครับ มีการ์ดแฮนด์กันล้ม Evotech หน้ากลางหลังเลย บางคนหน้าเพียงคาร์บอนนะครับ ชิวหน้า MRA นะครับ แล้วก็หูดกระจกของ Gillette Touring เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้เลย ให้ดูสภาพรถ โอเค คันนี้เป็นรถ 2 มือนะครับ ไมล์ 17,800 ไมล์เพากันเลย 2 คันคันนู้นก็ 17,000 คันนี้ก็ 17,000 นะครับ ก็สภาพรถได้ตามนี้ทั้งหมดนะฮะ ต่อสภาพรถคันนี้ก็มาจบที่เกาะพะงันเรียบร้อยนะครับ ของเดิมมีเป็นกล่องเลยนะครับ ของเดิมได้ครบทุกชิ้นนะฮะ เอามาให้ทั้งกล่องเลย ลองสตาร์ทดูนี่ คนละเรื่องนะ
มาจากไอเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่
ตอนแรกไอลองท่อที่มันเป็นท่อแอโร่โอ้โห
ดังมาก โอเคครับก็สภาพรถนี่ตามนี้ ตรงปกกับวันที่ไปดูนะ อันนี้ลูกค้า บินไปปะ
อ่าใช่
นั่งรถไป
บินไป
เอาบินไปนะลูกค้าบินไปถึงที่กรุงเทพนะจากพังงานบินไปถึงกรุงเทพเพื่อไปดูรถจริงแล้วทีหนึ่ง อีก2 อาทิตย์ถัดมาถึงได้คำตอบว่าโอเคครับ ตามนั้น <laughs> เราไม่ละ
นอนไม่หลับ
<laughs> เออมันสวยมันสวย
ผมหาดูแบบที่มันจริงๆแบบพวกรถสนามรถอะไรมีเยอะครับแต่ผมอยากได้แบบที่มันกิน